สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับรีวิวหนังสือพิมพ์มติชนและข่าวสดนะครับ วันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับขอบคุณมติชนและข่าวสดนะครับ ดินเนอร์แกนพรรครัฐบาลชื่นมื่นเศรษฐา อิงปลื้มนะครับ ป้อมส่งป๊อธรรมนัสร่วมแจงผลงาน หกสิบ วันรัฐบาลวันนี้นะครับนิกรห่วงประชามติ รัฐธรรมนูญล่มชงแก้กฎหมายหรือเกณฑ์ใช้สิทธิ์ปานปรีชี้ข้าราชการใจเย็นๆวงดินเนอร์ชื่นมื่นเศรษฐาควงอิงหารือแกนนำพรรคร่วม กระชับสัมพันธ์พูดคุยขับเคลื่อนนโยบายบิ๊กป้อมส่ง บิ๊กป๊อดธรรมนัสนะครับ นี่ฮะ ภาพนี้เลยครับนี่ครับ ดินเนอร์ชื่นมื่นเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลัง พร้อมกับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ร่วมรับประทานอาหารค่ำและแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลอย่างชื่นมื่นที่ร้าน Spider Collection อาคารโครนอสชั้น ยี่สิบหก สาทรครับ ด้านบนนะครับในหลวงอนุโมทนากับในหลวงพระราชินีนะครับกฐินหลวง ในหลวงพระราชินีไปทอดกฐินนะครับ พระราชทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐินณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เมื่อวานนี้ครับ เบนซินเกลี้ยงปั๊มราคาราคาลดคนแห่เติม พิรพันธ์สั่งห้ามขาตั้งทีมสอบน้ำตาหน้าโรงงาน จ่อขยับสองบาท ชาวนาลุ้นพฤศจิกาได้เงินช่วยไร่ละพันนะครับอันนี้สองเรื่องปนกันนะ สมเด็จธงชัยประธานเบิกเนตรอนุสาวรีย์อาจารย์บูธแกสตัน เป็นตัวแทนเสียงเพลงนะอาจารย์บูธแกสตันนี่เคยสอนที่มหาวิทยาลัยพายัพ คณะดุริยศิลป์ที่เชียงใหม่นะครับ สมเด็จพระมหา รัชมังคลามุนี รัชมงคลสมเด็จพระมหารัชมงคล มุนี ธงชัยธรรมทโร ธงชัยธรรมทโชนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตร วิทยารามวรวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะหนกลางเป็นประธานพิธีเบิกเนตรอนุสาวรีย์บรูซแกสตันศิลปินชื่อดัง หนึ่งในผู้ก่อตั้งวงฟองน้ำโดยมีขวัญชัยบุญปานประธานมติชนและเสถียร เสถียรธรรมะประธานกลุ่มคาราบาวนะครับ นี่นโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับ สาธารณสุขคิกออฟวัคซีนนักเรียนฟรีป้องกันมะเร็งปากมดลูกหมอชลน่านโชว์ quick win ตั้งเป้าหนึ่งร้อยวัน หนึ่งล้านโดส ชวนสาวไทยฉีดเริ่มธันวานี้นะครับ ชลน่านคิกออฟวัคซีน เอช พี วี สกัดมะเร็งปากมดลูกหญิงอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีทั่วไทย เมื่อวานนี้รถสิบล้อบรรทุกดินตกลงไปในบ่อพัก ท่อร้อยสายของการไฟฟ้านครหลวงจนเกิดถนนทรุด เจ้าที่ปิดการจราจรนะครับสุขุมวิทหกสิบสี่ บัวไทยปัด แรงงานไทยช่วยรบชี้ลูกครึ่งอิสราเอลต้องเป็นทหารนะครับ พัชรวาทถกผู้ว่าเหนือ ผู้ว่าจังหวัดภาคเหนือนะครับลดฝุ่นกทมเตือนคนกรุง เก้าถึงสิบสอง พฤศจิกาวิกฤต พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งระดับสีส้ม หน้าสองด้านในนะครับหน้าสามไม่ใช่หน้าสองครับจังหวะการเมืองของแพทองธารชินวัตรซอฟต์พาวเวอร์ สุทธิชัยหยุ่นแซะอะไรไหนดูสิ เหตุปัจจัยอะไรเมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรยกตัวอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของมินช็อกจึงก่อให้เกิดไวรัลในทางความคิด กลายเป็นวิวาทะนำไปสู่ปฏิกิริยาอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะสุทธิชัยหยุ่น นำเสนอโอเลี้ยงและชาชักเป็นคู่แข่ง ผ่านการไลฟ์เปรียบเทียบระหว่างมินช็อกกับโอเลี้ยง แม้จะมีเซเลบในวงการทางการเมือง บางคนพยายามจะโยง โอเลี้ยงไปวางเรียง เคียงอยู่ข้างปูอัดก็นั้นบรรยากาศก็ยังเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ คุณูปการอย่างสูงจากกรณีมินช็อกของนางสาวแพทองธาร เกิดภูมิทัศน์ใหม่ในทางความคิดอย่างร้อนแรง ยืนยันความหมายในตัวของนางสาวแพทองธารชินวัตร ความหมายในที่นี้ขึ้นอยู่กับเป็นดาวเด่นในทางการเมืองของนางสาวแพทองธาร ชินวัตรอย่างแท้จริงนั่นคือตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือตำแหน่งรองคณะ รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติที่ลงนามโดยนายกรัฐมนตรี โดยมีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีเป็นกรรมการ และเลขานุการ ไม่ว่าตำแหน่งหนึ่งหัวหน้าพรรคไม่ว่าตำแหน่งหนึ่งรองประธาน คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นั่นคือพื้นฐานของนางสาวแพทองธารชินวัตร ออกมาให้แต่ละคำพูดแต่ละความเห็น อันออกมาจากนางสาวแพทองธารมีพลัง สร้างความสนใจอย่างยิ่งยวด แม้กระทั่งชูภาพ มินช็อกขึ้นสูงเด่น ข้อดีเป็นอย่างมากจากการยกตัวอย่างของนางสาวแพทองธารชินวัตรคือการจุดประกายให้ถกเถียงอภิปรายอย่างกว้างขวาง ทำความเข้าใจต่อซอฟต์พาวเวอร์อย่างเป็นจริง ยิ่งเมื่อนายสุทธิชัยหยุ่นชูโอเลี้ยง ขึ้นมาเป็นคู่แข่งยิ่งทำให้บรรยากาศในการวิวาทะ ทวีความร้อนแรงร้อนแรงยิ่งกว่าคำถามของต้องเตหลายเท่า ผลเฉพาะหน้าก็คือก่อให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ ผลเฉพาะหน้าก็คือผู้คนมากมายกระโจนสู่เวทีการต่อสู้ เป็นการต่อสู้หาบทสรุป ไปสู่การนิยาม ทั้งหมดล้วนเป็นการต่อสู้บนรากฐานแห่งกระบวนการซอฟต์พาวเวอร์โน้มน้าวและ จูงใจ อันต่างไปจากกระบวนการฮาร์ดพาวเวอร์อย่างสิ้นเชิงนี่คือคุณูปการแห่งนางสาวแพทองธารชินวัตร สถานการณ์อาจทำให้ภาพของนางสาวแพทองธารไปวางเรียงเคียง อยู่กับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยอัตโนมัติเป็นภาพของเพื่อไทยเป็นภาพของก้าวไกล อย่าได้แปลกใจหากคำบรรยาย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของนายพิธาจะถูกประกบด้วยคำแถลง ในเดือนพฤศจิกายนของนางสาวแพทองธารชินวัตร มากด้วยสีสันใครเชื่อถือคือผู้ตัดสินใจนะครับ หน้าสี่นะครับวิเศษ วิริศ วิเศษศิลป์เลขา เลขา สำนักงานอ้อยและน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็สนุกดีนะครับเรียงคนมาเป็นข่าว โฟกัสต่ออีกวันสนามเด็กเล่นเมื่อวานมีข่าวดีบอกเล่าเก้าสิบนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรแจ้งกับกองทัพผู้สื่อข่าวได้เสนอชื่อนายไทยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลทูลเกล้าแต่งตั้งให้เป็น ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ข่าวร้ายตามมาโดยพลันนายชัยธวัฒน์ตุลาธนคนเดียวกัน แถลงภายหลังจากการ ประชุมร่วมกรรมการบริหารพรรคและสสก้าวไกล เพื่อพิจารณาขับปูอัจฉยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทมที่มีพฤติการ พฤติกรรมคุกคามทางเพศ ทีมงาน สาวสามรายรอบที่สองนะครับ กรรมการบริหารบวกกับสสเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน มีมติเอกฉันท์ บอกว่าการกระทำของนายปูอัดขัดมติพรรคไม่แสดงความรับผิดชอบ มติขับพ้นจากพรรคเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ปูอัดชัยยามพวานก็จบข่าวถูกขับออกจากพรรค โดยข้อหาคุกคามทางเพศ โดยข้อข้อหาคุกคามเพศทางเพศนะครับต่างหลำสสแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรี ไปติดติดต้องหาสังกัดใหม่ภายในสามสิบวันไม่เช่นจะสิ้นสภาพ แต่สนามเด็กเล่นวัยรุ่นยังคะนองเดชไม่จบ เมื่อสสแจ้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ฝากแผลแฉส่งท้ายไว้ว่าสาเหตุที่ตนเองถูกขับออกจากพรรค เพราะดันไปรู้ความลับของผู้ช่วยสอ ซึ่งเป็นผู้ช่วยสสคนหนึ่ง มีตำแหน่งเป็นถึงกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลไปรับประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี เม็ดเงินหลายล้านบาท ไม่ได้พูดเปล่าๆปี้ๆมีหลักฐานเด็ดเป็นคลิปเสียงซึ่งก่อนหน้านำ หลักฐานไปยื่นให้กับพรรคเพื่อตรวจสอบแต่เรื่องเงียบ นายวุฒิพงษ์สาวไส้ว่าจากกรณีดังกล่าว เป็นห้องเครื่องทำให้เกิดการร้องเรียนตนคุกคามทางเพศทีมงานหาเสียง โดยคนที่พาหญิงผู้เสียหายมาร้องเรียนกับพรรคก็ไม่ใช่ หน้าไหนก็คือผู้ช่วยสกรรมการบริหารพรรคนั่นเองสสแจ้ confirm ล้านเปอร์เซ็นต์ว่า สาเหตุที่ตนถูกขับออกจากพรรคชนวนมาจากปูดเรื่องการรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะแน่นอน ตอนที่ตนนำเรื่องนี้มาแฉที่พรรคมีคนของพรรคบอกไม่ให้พูด สรุปพรรคก้าวไกลที่เคยเลื่องชื่อ ในฐานะผู้ตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ มีผลงานประจักษ์ช่วงรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาดาวสภาแจ้งเกิดขณะนี้ดูไม่จืด ดีแตกรัวๆมากมายหลายปม ถัดมาตรงนี้เป็นหน้าสิบสองนะครับจับคาห้อง ตำรวจกับปปชนำหมายจับกุมนายชนินทร์รื่นวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา สูตรประกาศเร่งรับผลประโยชน์ถมที่ สามแสน นะครับ เศรษฐาทวีสินนายกนัด พรรคร่วมดินเนอร์กระชับสัมพันธ์ตีปี๊บหกสิบวันคืนนี้ อุ๊งอิ๊งร่วมรับประทานอาหารด้วยนะครับ บิ๊กป๊อตแกนนำรัฐบาลชื่นมื่นนะ คุยนอกรอบร่วมงานกันมาสองเดือน แจงดิจิตอลวอลเล็ตพรุ่งนี้เลยนะครับวันที่ สิบ สิบเอ็ดโมงนะครับ สั่งให้ใช้สื่อรัฐ พี อาร์ ผลงานรัฐบาลเต็มที่เลยนะครับ เปิดคิวนายก ทั้งประเทศทั้งในประเทศและต่างประเทศ วันที่ สิบสองถึงสิบเก้า ไปสหรัฐนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ไปสิงคโปร์ ยี่สิบเจ็ด ไปงานเผาเทียนเล่นไฟที่สุโขทัยนะครับ ยี่สิบแปด กลับมาประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนจะบินไปเชียงใหม่นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไปเชียงใหม่สองคืนแล้วจาก สามสิบ ก็จะเดินทางรถยนต์ จากเชียงใหม่ไปอุตรดิตถ์ปฏิบัติภารกิจที่นั่นหนึ่งคืน ครม.สี่ ธันวาที่หนองบัวลำพูนะครับ อนุทินได้สะท้อนทำงาน กรรมการกรรมาธิการอุตสาหกรรมเรียกสสแจ้เข้าชี้แจงนะครับ พุทธิพงษ์ทองเหลา กรรมาธิการอุตสาหกรรมนี้เป็นของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับภูมิใจไทยชี้สองมาตรฐาน ยื่นสอบปฏิพัฒน์นี่ครับ หมออ๋อง หึ่มผิด สมคิด สมคบคิดถึงยุบก้าวไกล อนุแก้รัฐธรรมนูญหารือนักศึกษาราษฎรหกสามนะครับ ชงคำถามให้สสสวธันวาคมนี้ ทำมติ สามพัน ล้านถึง หนึ่งหมื่น ล้าน วันตกม้าตายใช้สิทธิ์ไม่ถึงครึ่งกกต.พร้อมประชามติแก้รัฐธรรมนูญนะครับ ปานปีรอสรุปขึ้นเงินเดือนข้าราชการ โรงเรียนมัธยมหนุนขึ้นเงินเดือนนะครับแล้วก็นี่ฮะเข้มข้นมากนะครับเข้มข้นมาก อันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งนะครับใน ในด้านของ festival นะครับหรือว่าด้านอีเวนต์ เทศกาลต่างๆนะครับดัน สามพัน อีเวนต์บูมท่องเที่ยวไทยนะครับ ซึ่งนี่ฮะมีการคำนวณเศรษฐกิจนะครับ ก็ มูลค่านี่ เขาคำนวณอย่างนี้นะครับ เศรษฐกิจจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการจัดงานบวกมูลค่าที่ได้จากช่วงปีใหม่ ระดับนานาชาติร้อยกิจกรรมแบ่งออกเป็นห้าสิบกิจกรรมจากจังหวัดขนาดใหญ่ มูลค่ากิจกรรมเจ็ดสิบล้านบวกยี่สิบเป็น สี่พันสองร้อย จำนวนห้าสิบกิจกรรม มีมูลค่าขนาดการจัดงานที่สามสิบล้านบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันแปดร้อย รวมเป็น หกพัน ล้าน และจะมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านนะครับ ซึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ตั้งเป้าไว้ที่สามล้านล้านนะครับแฟนรายการดูครับตัดมาที่ข่าวสดนะครับ ขอบคุณข่าวสดนะครับ รถดินตกถนนกรุงบานหนักสติกเกอร์สวยหลา ตกไปที่สุขุมวิทนะครับเมื่อวานนี้เราเห็นใน ข่าวสดไปแล้วนะครับในหลวงก็ไปทำบุญกับพระราชินีทำบุญที่ เมื่อวานที่วัดมหาธาตุด้วยแล้วก็ข่าวสดก็รายงานที่วัด ราชโอรสารามด้วยนะครับผม นิดควงอิงดินเนอร์พรรคร่วมเนี่ยอันนี้เห็นไปแล้วเนาะ บูธแกสตันดินเนอร์แล้วก็อันนี้จับนายกชนินรื่นเริงบางปลานะครับ คาสินบน ตัดมาอันนี้หน้าบรรณาธิการ ของข่าวสดนะครับปัญหา ฝุ่นพิษนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะกรณี กรณี กรณีพวกขู่ฆ่านายกนะครับดูทวิตเตอร์เยอะไปนะ อารมณ์ค้างจากผิดหวังรัฐบาลนะ ใส่ถุงเท้ายังผิดนะ ขณะที่แนวทางการเมืองพรรคเพื่อไทยลงท้ายนายกเศรษฐาก็ชัดเจนว่าเน้นประนีประนอมลดปัญหาความขัดแย้ง ไม่ขัดแย้งกับทุกฝ่ายมุ่งแก้ปัญหาปากท้องแต่ถูกว่ากลายเป็นสยบยอมไม่แก้ถึงปัญหาโครงสร้าง ดังนั้นบทสรุปไม่มีทางแก้ได้ตัวอย่างไม่ยุบกอรมนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัดมาตรงนี้เลยแล้วกัน เป็นกระแสจากพวกอารมณ์ค้างช่วงตั้งรัฐบาลยังไม่จางลงรัฐบาลก็ มีเดินหน้ามีแต่เดินหน้าทำงานแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องตอนนี้ต้อง โดนจับตาเรื่องโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท อีกไม่กี่วัน หวังว่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนจากแหล่งที่มาพรุ่งนี้ก็รู้กันแล้วนะครับพูดจริงๆคนส่วนใหญ่รอความหวังจากโครงการนี้เพราะกระตุ้นการจับจ่าย ได้อย่างมากกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริงเลยนะครับ ห้าแสนล้านห้าแสนล้าน ห้าจุดหก แสนล้านยังน้อยกว่างบกลางของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ หน้าเจ็ดนี่ตัดมาที่หน้าเจ็ดบทเรียนการเมืองกรณีละเมิด ทางเพศบทเรียนก้าวไกล มาดูท้ายๆเนาะพวกนี้เราเราดูไปเยอะแล้วครับความน่าสนใจอยู่ที่ภายในพรรคก้าวไกลคิดอย่างหนึ่ง นอกพรรคคิดอย่างหนึ่ง นอกพรรคนี้หมายถึงบางคนจากพรรคเพื่อไทยบาง อาจเป็นบางคนจากเสื้อแดงเสื้อเหลืองบางคนเป็นประชาธิปัตย์แต่ก้าวไกลน่าจะเป็นเส้นทางเดียวกัน ห้ามาตรการช่วยชาวนาช่วยเกษตรนี่ครับ ยังไงพรรคก้าวไกลไอ้มโนพรรคเพื่อไทยก็ต้องช่วยเกษตรกรครับอันนี้ชัดเจนแน่นอนครับ แฟนรายการ พรรคนี้เกษตรกร ก็ พักแล้วนะครับอันนี้ก็ ช่วยเรื่องสินเชื่อข้าวเปลือกไปอีกนะครับ อันนี้ผมเรียนแฟนรายการตรงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องข้าวเรื่องอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมห่างไกลกับอาชีพเกษตรกรมาก เนี่ยเรื่องข้าวเปลือกตันละ หมื่นสองพัน อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าใช้เงินที่รู้กลมๆเนี่ยใช้เงิน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเข้าไปช่วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลเศรษฐาทวีสินแล้วก็พรรคร่วมด้วยนะครับเนี่ยท่านธรรมนัสรัฐมนตรีเกษตรก็มาแถลงข่าวกระทรวงพาณิชย์ก็มาแถลงข่าวกระทรวงการคลังก็มาแถลงข่าว เรียกว่าช่วยกันเต็มที่นะครับเพื่อจะ ให้ พี่น้องชาวนาเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ ก็ช่วยแต่ว่ามันแบบมันไม่เต็มสูบอะยังไงบอกไม่ถูกนะ นี่ครับก็ พรุ่งนี้เหมือนกันนะครับก็จะมี งานแถลงต้อนรับเทศกาลลมหนาวตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล เก้าโมงห้าสิบ ถึง สิบเอ็ดโมงนะครับถ่ายทอดสดเลย ร่วมกันนะครับ Colorful Bangkok เพราะว่ากรุงเทพนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะ สี่ปีซ้อนติดกันมาเลยนะครับ ก็ เงียบไปช่วงหนึ่งตอนนี้จะกลับมาใหม่เรียก เรียกศรัทธาคืนแล้วครับ แล้วก็คืนนี้อย่าลืมนะครับแฟนรายการคืนนี้อย่าลืมนะครับ หกสิบ วัน Chance of Possibility จากนโยบายสู่ การลงมือทำจริง เก้า พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาชมผ่าน ทาง เอ็น บี ที นะครับหรือออนไลน์ที่ Facebook เศรษฐาทวีสิน แล้วก็ช่อง YouTube ช่อง สอง เอ็น บี ที สอง ที เอช ดี นะครับผมว่า หลายช่องก็คง ถ่ายทอดสด เรื่องนี้กันนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับขอบคุณข่าวสดขอบคุณมติชนด้วยครับสวัสดีครับ